สวัสดีครับ วันนี้มาดูวิธี วิธีการแชทด้วยเสียงพิมพ์ออกเป็นตัวหนังสือ พิมพ์เป็นตัวหนังสือ เพื่อนๆ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้จะบอกวิธี การแชทพิมพ์ออกเป็นตัวหนังสือ พิมพ์เป็นตัวหนังสือ มันจะทำให้เราง่ายในการแชท เอ่อ ไลน์ แชท Messenger แชท Facebook อะไรนะครับ มันจะเร็ว จะทำให้เร็ว แชทเร็วขึ้น แล้วก็แม่นยำกว่า เอ่อ ที่เราแชทมือครับ เพราะว่าบางทีเราแชทมือมันจะไปโดนตัวอีกตัวอีกตัวแล้วก็จะทำให้เราช้าลง มันจะพิมพ์อีกตัวแล้วก็ไปโดนอีกตัว อันนี้จะทำให้การแชทของเราเร็วขึ้นครับ มาดูวิธีการกันเลยครับ เข้าไปที่โทรศัพท์ของเราแล้วครับ แล้วก็เข้าไปที่แอป Play Store ครับ เข้าไปเลยครับ ที่แอป Play Store เข้ามาที่หน้าแอป Play Store แล้วก็ไปที่ช่องค้นหาข้างบนนะครับ กดเข้าไปที่ช่องค้นหา แล้วเราก็พิมพ์คำว่า Gboard เราพิมพ์ตัว G แล้วก็ตัว D เนี่ยครับ มันจะขึ้นมาแล้วครับ ข้างบนเลย Gboard เนี่ย แล้วกดเข้าไปเลย กดเข้าไปเลย แล้วก็เลื่อนหา เลื่อนหาคำว่า Gboard เนี่ยครับ เจอแล้วครับ Gboard เนี่ยครับ Gboard แป้นพิมพ์ของ Google เนี่ยครับ กดเข้าไปเลย กดเข้ามาหน้านี้ เขาจะบอกเขาก็บอกให้เราติดตั้ง เรากดติดตั้งไปเลยครับ แถบสีฟ้า มีคำว่าติดตั้งครับ กดเข้าไปเลยเนี่ยครับ แล้วเราก็รอให้ติดตั้งให้เสร็จก่อน กำลังติดตั้งอยู่ครับ เราติดตั้งก่อนนะครับ อาจจะใช้